The Alchemist God ตอนที่ 30 แก่นปราณสีม่วง 2
จริงสิ ข้าลืมไปว่าเจ้าเป็นพวกมือใหม่สุดๆไม่รู้อะไรสักอย่าง
ชีชูสูดหายใจลึกแล้วเริ่มอธิบาย
ระดับความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธโดยมากแล้วจะขึ้นอยู่กับสายเลือด เสี่ยวซีเกิดในตระกูลถังแห่งซีไห่ ตอน9 ขวบก็ได้รับการปลุกวิญญาณยุทธจิงจอกอัคคี ซึ่งเป็นวิญญาณยุทธอันดับสอง เป็นวิญญาณยุทธที่ผู้มีความสามารถของสายเลือดตระกูลถังอาจจะถูกปลุก วิญญาณยุทธที่สืบทอดกันในตระกูลแบบนี้พบไม่มาก นอกจากจิ้งจอกอัคคีแล้ว ยังมีคนในตระกูลฉิน ซึ่งเป็นสายเลือดของจักรพรรดิตระกูลนี้มีวิญญาณยุทธโซ่เทวะ ซึ่งเป็นวิญญาณยุทธอันดับหนึ่ง ถึงจะเป็นโซ่เทวะที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมาก็เพิ่มระดับพลังได้ถึง5 ระดับ เป็นเรื่องที่คนธรรมดาไม่มีทางคาดถึง
ขณะพูดชีชูถอนหายใจมองหลินมู่อี้ด้วยความสงสาร
เจ้ากับข้าต่างก็เป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีสายเลือดที่ทรงพลัง จึงได้แต่พึ่งหยาดเหงื่อของตนเองฝึกวิญญาณยุทธให้แข็งแกร่ง
ขอรับ หลินมู่อี้พยักหน้าคิดในใจ วิญญาณยุทธของตระกูลฉินร้ายกาจขนาดนั้น แถมโซ่เทวะดูเหมือนตนเองจะเคยเห็นมาก่อน ใช่แล้ว ตอนที่กลุ่มผู้กล้าระดับเทวะล้อมราชันปีศาจเจ็ดประทีปนั่นไง วิญญาณยุทธของฉินอี้คนที่เป็นผู้นำก็คือโซ่เทวะ ถึงจะทรงพลังมากแต่ก็สู้ราชันปีศาจเจ็ดประทีปไม่ได้ ทั้งสามคนขึ้นม้าและออกเดินทางต่ออย่างรวดเร็วและไปถึงป่าสัตดาราก่อนฟ้าสว่าง ชีชูควบม้าตะบึงไปข้างหน้าจนมาถึงหน้ายอดเขาแห่งหนึ่ง เขาผูกม้าไว้ แล้วพาหลินมู่อี้กับถังเสี่ยวซีเดินขึ้นไปบนเขา ตอนที่พวกเขาขึ้นมาถึงยอดเขาก็แอบเห็นขอบฟ้าทางตะวันออกมีสีขาวแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ลินบูอี้
ชีชูตะโกน
ข้าอยู่นี่ครับ เคลื่อนพลังปราณรอบตัวรวมปราณที่เจ้าแบกรับได้ไปไว้ที่หน้าอกเดี๋ยวนี้เร็วเข้า ขอรับ
หลินมู่อี้สูดหายใจลึกแล้วเริ่มโคจรปราณในร่างรวมมันไปไว้ที่หน้าอก แต่อย่างที่ผู้ทดสอบในวิหารศักดิ์สิทธิ์เคยพูด ร่างกายเขาปราณพิการไม่สามารถโคจรปราณให้ไหลไปตามเส้นชีพจรได้ ปราณจึงมาสะสมกันที่หน้าอกมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกอึดอัดจนแทบจะขาดอากาศหายใจลอยวนอยู่เหนืออก เหมือนกับกำลังจะทับทรวงอกเขาให้แตกเป็นเสี่ยงๆ เขากลั้นความเจ็บปวดเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าเหมือนตากฝนอยู่
ตอนนี้ผ่อนพลังออกมา ผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยปราณบริเวณหน้าอกของเจ้าออกมา
เสียงของชีฉู่เข้มงวดเหมือนเดิม หลินมู่อี้ส่งเสียงออกมา ปราณบริเวณหน้าอกถูกปล่อยออกมาเกิดเป็นลมพัดใส่เสื้อของเขาเสียงดัง ถังเสี่ยวซีนั่งอยู่บนก้อนหินใกล้ๆมองดูหลินมู่อี้ฝึกฝนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ทั้งยังปล่อยวิญญาณยุทธของนางออกมาด้วย จิ้งจอกอัคคีตัวน้อยพันตัวรอบแขนเด็กสาวและร้องเสียงแหลมน่ารักออกมาเป็นครั้งคราว ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆนั่นทำให้หญิงสาวหัวเราะอย่างรักใคร่ประดุจดอกไม้บานสะพรั่ง
ยังใช้ไม่ได้
ชีชูมองปราณที่ไหลออกมาจากหน้าอกของหลินมู่อี้แล้วเอ่ยขึ้น
วิญญาณยุทธมีมาแต่กำเนิด ทุกคนต่างมีวิญญาณยุทธของตัวเอง แต่ว่าเจ้า เหตุใดวิญญาณยุทธของเจ้าจึงไม่ปรากฏออกมา
เขามองไปทางทิศตะวันออกพูดขึ้น
เจ้าต้องมองไปทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้น มองแสงของมันห้ามกระพริบตา แล้วก็ห้ามหลับตาด้วย ขอรับ
หลินมู่อี้มองไปยังทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นอย่างเชื่อฟัง แสงสีแดงเจิดจ้าจากพระอาทิตย์ส่องทะลุเมฆ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยโผล่พ้นขอบฟ้า ชีฉู่พูดต่อ
แสงอรุณแบ่งเป็น7สี เจ้าต้องใช้สองตาของเจ้าแยกสีม่วงออกมาจากแสงทั้งเจ็ด เมื่อเจ้าเห็นแสงสีม่วงนั่นแสดงว่าเจ้าจับส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุดของแสงอาทิตย์ได้แล้ว นั่นก็คือปราณม่วง ปราณเป็นพื้นฐานของการฝึก และก็เป็นพลังพื้นฐานที่สุดของผู้ฝึกยุทธอย่างเราๆการสกัดแก่นของปราณม่วงออกมาสามารถทำให้เจ้าสร้างวิญญาณยุทธได้เร็วยิ่งขึ้น
หลินมู่อี้จ้องเขม็งไปที่ดวงอาทิตย์ หลังจากนั้นไม่กี่นาที ภาพปาฏิหาริย์ก็บังเกิด สีสันในดวงอาทิตย์ค่อยๆแยกจากกัน แสงสีม่วงสายหนึ่งถูกเขาจับไว้ได้ เขากัดมันไว้แน่น ร่างกายราวกับทะเลสาบแห้งผาก เริ่มดูดซับพลังจากแสงสีม่วงอย่างบ้าคลั่ง ถึงขั้นที่ทำให้ร่างของเขาเปล่งแสงสีม่วงจางๆออกมาเช่นกัน เอ๊ะ ถังเสี่ยวซีอ้าปากด้วยความตกตะลึง นางนึกไม่ถึงว่าหลินมู่อี้จะหาปราณสีม่วงพบเร็วขนาดนี้ ชีชูเห็นทุกอย่างกับตา เผยสีหน้าชื่นชมออกมาก่อนเอ่ยขึ้น
ดี ทำต่อไป รวบรวมปราณสีม่วงไว้ที่หน้าอกแล้วลองผลักวิญญาณยุทธของเจ้าออกมาอีกครั้ง ขอรับ
พลังปราณสีม่วงเคลื่อนที่อยู่ภายในร่างของหลินมู่อี้ไม่หยุด ทันทีที่ชายหนุ่มพยายามบังคับให้พวกมันออกมา พวกมันก็เริ่มคลุ้มคลั่งทันทีทรวงอกเหมือนถูกกระแทกอย่างแรง ร่างสั่นเทิ้ม ขาทั้งสองข้างยืนไม่อยู่ ทรุดกระแทกลงพื้นดินดังปึ่ง เขาสั่นสะท้าน ทรมานไปทั้งตัว พลังมหาศาลที่ก่อเกิดขึ้นในร่างกำลังไล่กำจัดปราณสีม่วง เขาเป็นอะไรอะ ใบหน้างดงามของถังเสี่ยวซีมีแวววิตกกังวล ชีฉูกัดฟัน วางฝ่ามือบนแผ่นหลังของหลินมู่อี้ แต่กลับสัมผัสได้ถึงพลังที่รุนแรงสุดจินตนาการกำลังแหวงกัดลมปราณของเขา พลังนี้ทำให้เขารู้สึกถูกคุกคาม แถมยังจะโจมตีพลังของตนกลับด้วย ราวกับจะบอกว่าร่างของหลินมู่อี้เป็นของมัน ห้ามตนย่างกรายเข้ามาเด็ดขาด
ฝันไปเถอะ
ชีฉูเป็นใครกัน แน่นอนว่าเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆ สองมือปล่อยพลัง ตะเบงเสียงดัง แล้วปล่อยพลังขอบเขตปราดออกมา กดพลังในร่างของหลินมู่อี้ลงได้ทันที เขาถอยหลังไป 2-3 ก้าวอย่างรวดเร็ว เปล่งเสียงเรียก
ติงอัคคีออกมา
วิญญาณยุทธขนาดยักษ์ที่ล้อมรอบด้วยเปลวเพลิงอันร้อนแรงปรากฏขึ้น และห่อหุ้มร่างของหลินมู่อี้ไว้ทันที ร่างกายถูกหุ้มด้วยพลังความร้อนที่แทบจะฆ่าคนได้ หลินมู่อี้ลืมตาพรวดเอ่ยถาม
ผู้อาวุโสชีนี่ท่านจะทำอะไรอ่ะ ท่านจะฆ่าข้างั้นหรือ?
ชีฉู่พูดเสียงเรียบ
เจ้าอย่าเข้าใจผิด เจ้าเป็นศิษย์ของชูเฟิงสหายข้า ข้าไม่ฆ่าเจ้าแน่นอน กลยุทธ์นี้เรียกว่าย่างหมู ในเมื่อวิญญาณยุทธของเจ้าไม่ยอมออกมาดีๆ เช่นนั้นข้าก็จะบังคับให้มันออกมาเอง จะว่าไป ยอดฝีมือหลายคนก็ใช้วิธีนี้ปลุกวิญญาณยุทธเหมือนกัน